สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของการเสริมทัพนะครับในช่วงเวลาสุดท้ายนะ ตลาดนักเตะนะครับจะปิดกันในวันศุกร์นะครับ ในเรื่องราวของการย้ายทีมในช่วงของช่วงที่สองนะครับ คือเอาง่ายๆนะพรีเมียร์ลีกกับพรีเมียร์ลีกเนี่ยแล้วก็ต่างลีกเนี่ยย้ายกันไม่ได้ แต่สโมสรในลีกนะครับ อย่างพวกอ่าแชมเปี้ยนชิพนะครับ แล้วก็ลีกวันลีกทูเนี่ย ก็จะสามารถย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกได้นะครับ ซึ่งทีมในพรีเมียร์ลีกในวันนี้ก็มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้น หรือจะยืมตัวเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็เรื่องราวที่เป็นข่าวใหญ่ในวันนี้เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนานะครับ เรื่องราวของเมสซี่นะครับ ที่จะย้ายออกจากบาร์เซโลนาเนี่ย วันนี้ประธานลาลิก้านะครับ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่า หลังจากนี้ ถ้าเมสซี่ย้ายออกจากลาลิก้าตรงๆอ่ะ ผลกระทบกับลาลิก้าลีกจะเป็นยังไง เมื่อไม่มีเมสซี่นะครับ รวมถึงเรื่องราวของเจดอนซันโชนะครับ ไม่แน่นะ ตลาดเดือนมกราคมนี้ เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันอีกรอบนะครับ แล้วมาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมกันช่วงเช้าวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นด้วยดีลที่ยังคงมีการย้ายกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเป็นฟรีเอเจนต์หรือยืมตัวนะครับ สโมสรซินซินนาตินะครับ เป็นสโมสรที่อยู่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับ ในในแถวอเมริกานะครับ ก็เซ็นสัญญากับกองหน้าชาวโครเอเชียนะครับ ที่ชื่อว่าแฟรงโกโควีซิวิกนะครับ ก็ยืมตัวนะครับ จนถึงเดือนมิถุนายนจากสโมสรฮอฟเฟนไฮนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ยืมกันแบบยาวๆไปเลยนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับ สโมสรพานาติไนกอสนะครับ ก็ประกาศเซ็นสัญญากับอามิดฟิลด์นะครับ ที่ชื่อว่ามูริซิโอนะครับ แบบฟรีๆนะครับ ก็เซ็นสัญญากันแบบฟรีๆไปเลยนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ อันนี้ก็ดีลจบไปแล้วเช่นกันนะครับ สโมสรลูเซิร์นนะครับ ลูเซิร์นนี่ก็เป็นเมืองในสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เป็นสโมสรฟุตบอลสโมสรหนึ่งนะครับ ก็ประกาศเซ็นสัญญากับมาร์ตินเฟรเดกนะครับ จากสโมสรสปาร์ตาปาร์คนะครับ เซ็นสัญญาแบบฟรีๆนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับ สโมสร เอฟ ซี บาเซิลนะครับ ก็ประกาศเซ็นสัญญากับอ่าพราชิมคาซามีนะครับ จากสโมสรซีออนนะครับ เป็นการเซ็นสัญญาแบบฟรีๆนะครับ อันนี้ก็ดีลจบแล้วเช่นกันนะครับ สโมสรมิดเดิลสโบรครับ ก็ประกาศเซ็นสัญญากับแพทริกโรเบิร์ตนะครับ แบบยืมตัวจากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็ดีลนี้ล่มครับไม่สามารถเซ็นสัญญากับซาอิดเบลลามาได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยดีลนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นอีกนะครับเพราะว่าเวสต์แฮมเนี่ยไม่น่าจะโอเคด้วยแล้วนะครับ อันนี้ก็ดีลจบไปแล้วเช่นกันนะครับสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับเคิร์กดอสันนะครับจากสโมสรวาตฟอร์ดแบบยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้นะครับ อันนี้ก็กำลังติดต่อกันอยู่นะครับสโมสรไบรตันและสโมสรเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับสนใจนะครับอังเดรอายิวนะครับของสโมสรสวอนซีก็รอดูกันนะครับว่าจะได้เซ็นกันจริงหรือเปล่านะครับ สโมสรบาร์นสลีย์นะครับก็ประกาศเซ็นสัญญากับกองหลังตัวใหม่นะครับก็คือคอรัมบริชินนะครับจากสโมสร เอ็ม เค ดอนนะครับไม่เปิดเผยค่าตัวเซ็นสัญญาสามปีรวดนะครับ อีกหนึ่งแผนนะครับก็คือสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับก็เตรียมที่เซ็นสัญญากับเซลจิโอกุนอังกุโลนะครับในช่วงจบฤดูกาลนี้นะครับโดยอินเตอร์มิลานเนี่ยจะมอบสัญญาสองปีให้กับกุลนะครับรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณเจ็ดล้านยูโรต่อปีนะครับเศษผมปัดๆไปนะครับก็ เอาไว้แน่นะกุลออกเมสซี่เข้ามาประมาณนี้นะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของตลาดนักเตะที่เป็นดีล official นะครับคราวนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาคุยกันในเรื่องราวของสโมสรนะครับซึ่งในวันนี้เองเนี่ยเรื่องราวหลายๆสโมสรนะครับน่าสนใจมากนะครับเริ่มต้นจากเรื่องราวของสโมสรเรอัลมาดริดก่อนนะครับ สโมสรเรอัลมาดริดนะครับตอนนี้นะครับกำลังชะลอนะครับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับลูก้าโมริชนะครับตามรายงานนะครับว่าซีดีซีดานเองเนี่ยก็ทราบนะครับว่าโมริชอายุสามสิบห้าปีแล้วสัญญาเหลือไม่ถึงหนึ่งปีนะครับแต่ตอนนี้การคิดที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับโมริชนะครับเป็นเรื่องที่ต้องชะลอไปก่อนนะครับโมริชยอมรับนะครับว่าเขาเองเนี่ยยังคงมีความสุขกับสโมสรเรอัลมาดริดอยู่แต่เขาก็ต้องการความท้าทายใหม่เหมือนกันครับเพลย์เมเกอร์นะครับวัยสามสิบห้าปีได้บอกนะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยยังคงมีความท้าทายในการเล่นฟุตบอลอยู่เหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าสัญญากับมาดริดจะเหลือน้อยลงก็ตามนะครับก็ตามนี้นะครับรอการตัดสินใจของมาดริดอีกครั้งนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากันนะครับเรื่องราวของเลโอเนลเมสซี่นะครับก็ประธานลาลิก้านะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่า เจ้าของบัลลงดอร์บัลลงดอร์เนี่ยหกสมัยนะครับกำลังจะย้ายออกจากลาลิก้าลีก ซึ่งมันชัดเจนมากเลยที่เขาจะไปเพราะสัญญาของเมสซี่หมดในวันที่สามสิบมิถุนายนปีหกสี่ซึ่งเหลืออีกไม่ถึงหนึ่งปีแล้วนะครับ ฉันเคยพูดว่าถ้าเขาอยู่บาร์เซโลนาเนี่ยบาร์เซโลนาจะได้ทุกอย่างจากเมสซี่นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าโฆษณาความสำเร็จเหมือนกับที่ได้รับที่ผ่านมานะครับ นักเตะผู้เล่นอาจจะไม่ใช่อ่ายังไงอ่ะเขาเปรียบเทียบว่าไม่ใช่อุตสาหกรรมทางฟุตบอลนะตลอดเวลาความหมายของเมสซี่คือเมสซี่คือการตลาดของลาลิก้านี่คือความหมายนะครับ ถ้าเขาไม่อยู่เนี่ยอุตสาหกรรมนี้ก็จะถูกจางหายไปนะครับคือลาลิก้าเนี่ยไม่ได้มีซูเปอร์สตาร์ที่เป็นตัวชูโรงอีกแล้วลาลิก้ามีเมสซี่ใครก็รู้จักเมสซี่แต่ถ้าเมสซี่มาอยู่พรีเมียร์ลีกมาอยู่กับแมนซิตี้การตลาดจะสุดยอดแค่ไหนนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดเลยนะอย่างน้อยเสื้อของเมสซี่เนี่ยก็จะถูกขายได้แบบถล่มทลายแน่นอนกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีนี้เนี่ยสัญญาของเมสซี่หมดลงนั่นก็หมายความว่าเป็นฟรีเอเจนต์ในฤดูกาลนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับอีกเส้นทางหนึ่งก็คือทางฝั่งเมสซี่อ่ะอ่ะขอไปครับทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้อ่ะ ซี อี โอ นะครับ อ่าเขาก็ยอมรับแล้วแล้วว่าเมสซี่ได้ตกลงมาร่วมทัพแมนซิตี้จบฤดูกาลนี้นะครับก็ยืนยันความชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ใครที่จะมาแทนกุลนะครับเรื่องราวในวันนี้เนี่ยก็คือเมสซี่นั่นแหละครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยพร้อมที่จะต้อนรับเลโอเนลเมสซี่นะครับและนักเตะที่จะออกไปก็คือเซลจิโอ กุนอากุโรนั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอยากจะเห็นนะครับกุลกับเมสซี่เนี่ยร่วมงานกันแต่ว่าปัญหาของกุลก็คือปัญหาการบาดเจ็บนะครับคือกุลเนี่ยจะต้องเปลี่ยนลีกเล่นนะครับต้องไปเล่นอยู่ในกาโชซีเรียกับอินเตอร์มิลานมากกว่านะครับทีนี้เนี่ยเมื่อกุลไปนะครับเมสซี่นี่แหละที่จะมาแทนที่นะครับตามรายงานนะครับว่าสโมสรบาร์เซโลนานี่ก็เขายอมรับอยู่แล้วนะครับกับการปล่อยเมสซี่แบบฟรีๆนะครับ ทีนี้ เมสซี่นะครับตอนนี้ยิงประตูให้กับบาร์เซโลนากี่ประตูไปแล้วนะครับก็ ยิงไปทั้งหมดนะครับสองร้อยห้าสิบสี่ประตูจากการลงสนามสาม ไม่ใช่สิเดี๋ยวนะนี่คือสถิติของ เซลจิโอ กุนอากุโรนะครับเดี๋ยวขออภัยนะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดเนาะสถิติของกุลนะครับยิงไปทั้งหมดสองร้อยห้าสิบสี่ประตูจากการลงสนามสามร้อยเจ็ดสิบนัดให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือกุลจะไม่ต่อสัญญาใหม่กับ กับแมนซิตี้นะครับส่วนทางฝั่งเมสซี่ยิงไปทั้งหมดหกร้อยสามสิบห้าประตูนะครับจากการลงสนามเจ็ดร้อยสามสิบสี่เกมเอากันแบบตรงๆเลยเนาะ เมสซี่เนี่ยยิงเป็นสองเท่าของกุลเลยเมสซี่ลงสนามมากกว่าเป็นสองเท่าของกุลก็จริงอยู่แต่สถิติการยิงประตูเนี่ยมากกว่าสองเท่าอีกนะครับก็ถือว่าแน่นอนครับสุดยอดระดับโลกจะมาอยู่กับแมนซิตี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากันต่อนะครับแต่เป็นเรื่องราวของ อาเทียโก้คันทาร่านะครับคือในวันที่ลิเวอร์พูลลงนามอาคันทาร่าเนี่ยเขาก็มีการแจ้งด้วยนะว่าสโมสรบาร์เซโลนาเนี่ยต้องการที่จะลงนามเทียโก้คันทาร่าด้วยรวมถึง คือเอาตรงๆเลยเนาะเหมือนกับพยายามที่จะดึงตัวของอาคันทาร่ากลับไปอะแต่ที่แน่ๆนะครับอาคันทาร่าเนี่ยต้องการมาเล่นภายใต้การคุมทีมของเจอร์เกนคล็อปแบบชัดเจนอยู่แล้วนะครับซึ่งจริงๆอ่ะเรื่องนี้มันจบไปแล้วเนาะแต่ว่าสื่อเนี่ยก็พยายามที่จะชี้เห็นว่าบาร์เซโลนาเนี่ยพยายามที่จะแทรกแซงในการเซ็นสัญญากับนักเตะบางคนของลิเวอร์พูลนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของหลุยส์ซัวเรสกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ซัวเรสเนี่ยตัดสินใจไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเป็นเพราะเจ้าตัวตัดสินใจเองหรือเปล่านะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าโรนัลด์คูมันนะครับได้ออกมาปฏิเสธนะครับว่าเขาไม่ได้สั่งให้หลุยส์ซัวเรสเนี่ยออกจาก บาร์เซโลนานะครับคืออย่างนี้ครับเรื่องราวที่มาที่ไปมันเกิดขึ้นที่สนามซ้อมนะโรนัลด์คูมันได้พยายามอธิบายกับหลุยส์ซัวเรสนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ยากนะครับที่เขาจะ อยู่ในแผนการทำทีมกับโรนัลด์คูมันนะครับเพราะโรนัลด์คูมันเนี่ย ภายใต้การฝึกซ้อมนะเขามองว่าโครงสร้างของบาร์เซโลนาเนี่ยควรจะปรับเรื่องของอายุแล้วก็ค่าเฉลี่ยของนักเตะที่ลงสนามให้กับทีมนะครับคือเอาตรงเลยถ้า senior ยังอยู่กันเยอะอย่างเงี้ย ดาวรุ่งไม่มีวันได้เกิดครับอย่างอาซูฟาตินะครับแล้วก็โรนันอาโรโจแล้วก็ ซินซินคานะครับแล้วก็เซลจิโนเดสนะครับพวกนี้ เด็กสิบเจ็ดเด็กสิบเด็กยี่สิบเอ็ดเด็กยี่สิบปีเนี้ยเด็กสิบเก้าปีเนี่ยไม่มีทางได้เล่นชุดใหญ่ของบาร์ซ่าแน่นอน นี่คือเหตุผลที่โรนัลด์คูมันได้บอกกับลุยส์ซัวเรสไปนะครับว่า คุณต้องคือคุณต้องยอมรับได้กับการลงสนามซึ่งซัวเรสไม่โอเคนะครับเขาก็ย้ายไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดนะครับก็ตามนี้นะครับแต่ที่แน่ๆนะ เด็กอนาคตไกลอย่างฟาซูอาฟาซูอาซิอาอะไรนะฟาซู อะไรนะ ฟาซูทำไมผมลืมชื่อล่ะเออขำดีเหมือนกันนะฟาซูอาตินะครับก็อาซูฟาติครับขออภัยนะครับ จะได้ลงสนามมากขึ้นนะครับแล้วพวกอ่าเซลจิโนเดสพวกนี้จะได้เห็นฟอร์มกันนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของเวลาที่จะต้องเปลี่ยนผ่านนักเตะนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากันต่อนะครับวันนี้เรื่องราวของบาร์เซโลนาเยอะกว่าเขาหน่อยนะครับเป็นเรื่องราวของไวนาดุมนะครับและเมมฟิสเดปายนะครับชัดเจนนะครับที่ไวนาดุมจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลถ้าต่อเขาต่อไปแล้วล่ะนะครับและทีนี้เนี่ยสัญญาก็เริ่มน้อยลงนะครับเหลือประมาณหกเดือนละนะครับ ตามรายงานนะครับว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ บาร์เซโลนายืนยันก็คือเขาต้องการไวนาดุมมาเล่นตรงกลางรวมถึงเมมฟิสเดปายที่ดิวมาล่มตอนท้ายนะครับพอออสมันเดเบเล่เปลี่ยนใจไงนะครับก็ต้องรอดูนะครับตอนนี้เองตลาดเดือนมกราคมเนี่ยว่าไวนาดุมจะเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรบาร์เซโลนาหรือไม่นะครับแล้วก็มีแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นด้วยนะ อาจจะเซ็นฟรีเดือนมกราคมคือนักเตะได้รับค่าธรรมเนียมเต็มๆเลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของเมมฟิสเดปายเนี่ยบาร์เซโลนาจะกลับมาสู่การยื่นในตลาดนักเตะอีกครั้งนะครับรวมถึงดีลของเอริกาเซียด้วยเช่นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับ เรื่องราวของแมนยูในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวของฮวนมาต้าก่อนนะครับ สโมสรจากอาซาอุดีอาระเบียเนี่ยที่ไม่ได้บอกว่าสโมสรไหนเนี่ย ไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอมาที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามข่าวนะครับ ว่าจะซื้อมาต้าอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์นะครับ ตามรายงานนะครับว่ามาต้าเองเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบชัดเจนนะครับว่า ต่อให้สโมสรในซาอุดีอาระเบียนะครับยื่นข้อเสนอที่ยั่วยวนใจมา เขาก็จะปฏิเสธสัญญาจากสโมสรจากซาอุดีอาระเบียนะครับ ฮวนมาต้าให้เหตุผลดังนี้นะครับว่า เขาเนี่ยอยู่ในช่วงที่ ต้องแบบยังไงอะไม่ได้ช่วงที่จะต้องมาหาเงินหรือล่าความสำเร็จอีกแล้วนะครับ มาต้าเนี่ยต้องการเล่นฟุตบอลในบางครั้ง และเขาต้องการเห็นบรูโน่ เฟอร์นันเดส เมสัน กรีนวูด แล้วก็แดเนียล เจมส์เนี่ยเติบโตขึ้น คือคล้ายๆเหมือนกับว่าเป็นรุ่นพี่ที่พัฒนาประคองน้องๆให้เติบโตนั่นเองนะครับ เออฟังดูมันเข้าท่านะ มาต้าเองนะครับยิงไป ห้าสิบ ประตูนะครับ จากการลงสนาม สองร้อยห้าสิบเจ็ด นัดให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยลงบ้างไม่ลงบ้าง แต่ที่แน่ๆเนี่ยในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิล ในเย็นวันเสาร์นี่ก็ต้องรอดูกันนะครับ ก็อาจจะได้มีโอกาสลงสนามนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอดูอาโด คาวานิงกากันนะครับ ก็ลงให้กับทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้วนะ ไอ้ลูกตีลังกายิงเนี่ย โอ้โห แม่ผมว่าเก่งนะ เด็กคนนี้ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับ ก็ชัดเจนนะครับว่าเอดูอาโด คาวานิงกาเนี่ย เป็นโปรเจกต์ของมาดริดนะครับในฤดูกาลหน้า แต่วันนี้นะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่รอโปรเจกต์ใครทั้งนั้น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพร้อมที่จะเซ็นสัญญากับเอดูอาโด คาวานิงกานะครับซึ่งเป็นนักเตะตัวเก่งของสโมสรแลนส์นะครับ ปัจจุบันนะครับคาวานิงกาเองเนี่ย สัญญาก็เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับรวมถึงพอพ็อกบาที่จะไปตามความฝันที่เรอัลมาดริดนะครับ คือหลายๆคนเนาะแฟนแมนยูผม อ่านกระทู้นะ แต่ผมไม่ได้มีโอกาสพิมพ์ตอบครับ เพราะว่าผมเอาเวลามาแปลข่าวเนาะถ้ามัวตอบเนี่ยโหตอบกันไม่ไหวแล้วครับ เยอะมากนะครับ ต้องขอบคุณที่แสดงความคิดเห็นไว้นะครับ แต่ผมอ่านนะ ยืนยันนะครับ อ่านแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ก็ทีนี้เนี่ยดีลของคาวานิงก้าเนี่ยเอาตรงๆเลยว่าเขาจะตัดหน้ามาดริด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะตัดหน้ามาดริดแล้วก็ผมเชื่อว่านะ เด็กคนนี้เนี่ยคล้ายกับโรนัลดินโญ่ เป็นเด็กวัยสิบเจ็ดปีอะแต่โหผมรู้สึกว่าเขาเล่นลงสนามเนี่ยการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยผมเหมือนเขาไล่มนอยู่เลยนะ แล้วก็จังหวะบางจังหวะเนี่ยเขากำลังเติบโตขึ้น เดี๋ยวคอยดูนะ กลายเป็น striker แบบ ตัวฮอตเลยระดับเอ็มบัปเป้แน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเสริมคาวานิงก้านะ ให้ดึงเอริงฮาลันมาด้วย มันจะได้แบบจบจบสกอร์เลย ส่วนซันโชนี่ตลาดเดือนมกราคม เดี๋ยวมีในสกู๊ปข่าวนะครับ ก็ตามนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจเอดูอาโดคาวานิงก้าก็ไปยื่นกับสโมสรแลนซ์ซะนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจดอนซันโชกันบ้างนะครับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าไปเบื่อนะเพราะว่านักเตะคนไหนที่ต้องการเนี่ยมันยังเซ็นในเวลานี้ไม่ได้ก็เอาไว้เซ็นกันวันหน้านะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะกลับเข้าสู่ตลาดเดือนมกราคมอีกครั้งนะครับตามรายงานนะครับว่าจริงๆอะซานโชเดอะมิลเลอร์นำเสนอข่าวนะก็คือเขาบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยเรารู้แล้วนะว่าสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต้องการอะไรนะครับแล้วก็การยื่นในครั้งต่อไปอ่ะ มันก็เป็นโอกาสที่ดีละที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้แก้ไขข้อผิดพลาดในการเซ็นสัญญากับโจนาธานซานโชให้ได้นะครับก็เอาแบบชัดเจนนะว่าแมนยูจะกลับมาสู่ตลาดนักเตะ ในดีลของซานโชเดือนมกราคมนี้อีกครั้งนะครับผมเอาตามข่าวเขาว่าตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับ เรื่องราวของแมนซิตี้ในวันนี้เนี่ยการเซ็นสัญญากับนักเตะอย่างนิโคลัสทาเลฟิโกเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับกับเงินสามสิบห้าล้านปอนด์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้นะครับ คือตามรายงานก็คือการเซ็นสัญญากับทาเลฟิโกเนี่ย บ่งบอกถึงว่าเอริกกาเซียเนี่ยไปฟรี จะเซ็นสัญญาฟรีด้วยในเดือนมกราคมนะครับและแต่ที่แน่นะบาร์ซ่าจะไม่รออาจจะอาจจะเตรียมเงินไว้ก้อนนึงเพื่อเซ็นกับกาเซียไปนะครับทีนี้เนี่ยเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเตรียมทาลาฟิโก้ไว้เลยนะครับก็อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก่อนหน้านี้เขายินดีขายครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยินดีซื้อครับดีลนี้จบกันแบบด้วยดีแต่แค่รอเวลานะครับก็ประมาณนี้นะซิตี้คุยกันดีมากเลยกับอาแจ็กซ์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับลิเวอร์พูลกับเชลซีนะครับสนใจนักเตะของสโมสรกริมบี้ทาวน์ มายังไงอีกเนี่ยนะครับก็สนใจนะครับเบนกริสกับอ่าอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนชื่อว่าหลุยส์บอยนะครับคือหลุยส์บอยเป็นนักเตะในตำแหน่งกองกลางนะครับอายุ อายุน้อยอ่ะ สิบห้าปีกับอีกสามร้อยยี่สิบสี่วันอีกคนนึงก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละครับทีนี้ ลิเวอร์พูลสนใจนักเตะกองกลางคนนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะ ทีนี้สโมสรกิมมี่ทาวน์เนี่ยเขาก็มีค่าตัวของเด็กคนนี้อยู่ที่ เจ็ดแสน ปอนด์นะครับแต่ที่แน่โหมันเป็นเงินที่น้อยมากเลยนะแต่ถ้าลิเวอร์พูลได้เนี่ยก็ถือว่าแจ่มเลยนะครับก็รอดูกันเนาะไม่ลิเวอร์พูลกับเชลซีนี่แหละที่ได้ตัวสองนักเตะเยาวชนของกริมบี้ทาวน์ไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ อ่าใครคนเนี่ยโรดอน <coughs> ผมจะบอกก่อนนะโจโรดอนเนี่ยเขาอยู่เป็นนักเตะของสโมสรสวอนซีตำแหน่งกองหลัง อายุน้อยด้วยนะครับอายุเท่าไหร่นะยี่สิบสองปี เล่นชุดใหญ่ให้กับสวอนซีได้เนี่ยเข้าตาสเปอร์มากนะครับสเปอร์เนี่ยใช้แกเรตเบลกับ อ่าเบนอ่ะเบนกอฟฟี่เบนเบนเบนอะไรนะนั่นแหละครับ นะครับเอาเอาแกเรตเบลเนี่ยเป็นคนเจรจาให้แล้วก็เจ้าตัวนะครับโรดอนเองก็โอเค อยากมาอยู่กับสเปอร์ครับทีนี้หนทางในการย้ายทีมเนี่ยผมเคยนำเสนอข่าวไปแล้วว่าใช้เงินประมาณสิบแปดล้านปอนด์นะครับซึ่งตลาดนักเตะนะครับจะปิดกันในรอบนี้สิบหกนะครับเวลาประมาณห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็นเนี่ยตามเวลาในอังกฤษนะครับตลาดนักเตะจะปิดนะครับในวันศุกร์นี้ทีนี้โรดอนเองเนี่ย สโมสรสเปอร์อาจจะใช้เทคนิคนี้ครับคือจะจ่ายให้กับสวอนซีก่อนเนี่ยสิบห้าล้านปอนด์นะครับสิบห้าล้านปอนด์ให้กับสวอนซีก่อนแล้วก็ปล่อยโจโรดอนเนี่ยไปเล่นให้กับสวอนซีก่อนนะครับก็คือเดี๋ยวจบฤดูกาลค่อยมาอยู่กับสเปอร์ ประมาณนี้เลยเทคนิคนี้นะครับก็คือการเซ็นสัญญาแบบว่าให้นักเตะเล่นกับสโมสรเดิมต่อไปซึ่งถามว่าผิดกฎไหมไม่ผิดกฎครับทำได้ทำได้แต่ว่าคือเขาไม่ได้ย้ายสโมสรแบบเป็นทางการแต่ยื่นซื้อไว้ล่วงหน้าและเล่นให้ที่เดิมต่อนะครับก็ประมาณนี้นะครับอยู่ที่การตีความด้วยแต่ในสื่อบอกไว้ว่าแบบนี้ได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอ็นโกโลกองเต้กันนะครับฟังข่าวแล้วแฟนเชลซีอาจจะ ไม่ชอบเท่าไหร่เนาะตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าเอ็นโกโลกองเต้นะครับได้ยอมรับแบบชัดเจนนะครับว่าความสัมพันธ์กับแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยเหมือนกับอึมครึมอะ ภาษาชาวบ้านก็อึมครึมฝนตกก็คือแบบไม่ได้คุยกันนะครับทีนี้เนี่ยตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าเอ็นโกโลกองเต้เนี่ยมีความเครียดนะเขาก็เหมือนกับว่าเปิดใจกับสื่อเหมือนกันว่าเขาเองเนี่ย กับแฟรงค์แลมพาร์ดความสัมพันธ์ไม่ดีตามที่บอกไปแต่ว่าเขาเองเนี่ยอยากไปเล่นให้กับสโมสรเรอัลมาดริดเหมือนกันแต่ก่อนหน้านี้กลายเป็นอินเตอร์มิลานอินเตอร์มิลาน ได้ยื่นข้อเสนอมาแต่เขาก็ปฏิเสธไปครับเชลซีก็ปฏิเสธนะเพราะเขาไม่อยากจะเสียเอ็นโกโลกองเต้ไปนั่นเองนะครับแต่กองเต้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของ การการันตีตำแหน่งตัวจริงนะครับเพราะว่าวัยรุ่นดาวรุ่งมากนี่ถ้าซีเยกลับมานะเอ็นโกโลกองเต้ไม่ได้ลงนี่งานเข้าเลยนะนะครับก็นี่ครับตลาดเดือนมกราคมเนี่ยอาจจะมีชื่อของกองเต้ไปอยู่กับสโมสรเรอัลมาดริดก็ได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอีเมอร์สันพาลามิลี่กันนะครับก็ไม่ได้ย้ายสรุปนะครับไม่ได้ย้ายและทีนี้เนี่ยตลาดเดือนมกราคมเนี่ยจะต้องหาทางย้ายให้ได้ผมเอาสรุปแบบนี้เลยนะทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญของอีเมอร์สันพาลามิลี่ก็คือเขาให้สัมภาษณ์กับอ่า ninety Minutes นะครับเป็นสื่อนะครับก็เขาบอกนะครับว่าในหัวของผมในเวลานี้เนี่ยอยู่ที่การเล่นฟุตบอลและผมเองเนี่ยต้องการเวลาในการลงสนามให้มากขึ้นสโมสรเชลซีนะครับไม่ได้ให้ผมในตรงนี้เลยเนี่ยเพียงแต่ว่าผมเองเนี่ยมีสัญญาน้อยกว่าสองปีแล้วแต่ผมต้องการย้ายทีมนะครับก็แบบชัดๆเลยว่าอีเมอร์สันเนี่ยเขาต้องการลงสนามแต่ตอนนี้เนี่ยเชลซีให้เขาไม่ได้เขาต้องย้ายทีมสถานเดียวครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจอร์จินโญ่กันนะครับล่าสุดนะครับสโมสรเชลซีเนี่ยก็กันท่าจอร์จินโญ่ไว้โดยการที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับจอร์จินโญ่ที่จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับตามรายงานนะครับว่าจอร์จินโญ่เองเนี่ยก็ลงสนามให้กับเชลซีไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสองนัดนะครับตั้งแต่ย้ายมาในปี สองพันสิบแปด นะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยเขาเองเนี่ยบทบาทในกับทีมเชลซีนะไม่ได้การันตีตำแหน่งตัวจริงแต่เชลซีก็กลัวที่จะเสียจอร์จินโญ่ไปนะครับทีนี้เนี่ยกำลังจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับจอร์จินโญ่แต่ว่าไม่รู้ว่าจอร์จินโญ่จะเซ็นหรือไม่เซ็นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโทมัสปาเต้กันนะครับคุณพ่อของเขาเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าก่อนที่จะเซ็นสัญญากับสโมสรอาร์เซนอลนะครับปาเต้เองเนี่ยยืนยันนะครับว่าสโมสรเชลซีเนี่ยยื่นข้อเสนอมาและตัวเขาเองเนี่ย พ่อของปาเต้ชื่อว่าจาคอบปาเต้นะครับได้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่ายังมีสโมสรยูเวนตุสและเชลซีสนใจอยู่นะครับแต่เราเลือกที่จะมาอยู่กับอาร์เซนอลเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆอ่ะ อาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่ยื่นข้อเสนอมาแบบจริงจังมากเลยแต่เชลซีเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเขามันยังกักๆอยู่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งท้ายสุดก็คือปาเต้ก็เลือกที่จะมาอยู่กับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเมซุสโอซิลกันนะครับว่าวันนี้ทำไมโอซิลถึงยังไม่ย้ายสักทีนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าในวันที่สามสิบกันยายนนะครับปรากฏว่าเมซุตโอซิลนะครับได้รับเงินนะครับค่ากะค่าเขาเรียกว่าค่าความจงรักภักดีอ่ะมันมีด้วยเหรอ คือถ้าไม่ย้ายสโมสรนะยังเล่นให้กับอาร์เซนอลต่อไปเนี่ยเขาได้รับเงินประมาณแปดล้านปอนด์นะครับ โอซิลได้รับเงินก้อนนี้จริงๆครับ ค่าจงรักภักดีกับสโมสร จงรักภักดีแบบไม่ต้องลงสนามอ่ะซึ่งตอนนี้เองในสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยปวดหัวกับโอซิลมาก สัญญาเหลือน้อยกว่าสิบสองเดือนแล้วครับตอนนี้เองเนี่ยได้เงินไปอีกแปดล้านปอนด์ไม่ลงสนามให้กับอาร์เซนอลเลยรับค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์วันนี้นะครับ โอซิลจะถูกส่งชื่อ ในยี่สิบห้าผู้เล่นไหม ซึ่งการส่งชื่อนี้จะส่งกันในวันที่ยี่สิบตุลาคมนี้นะครับก็รอดูกันนะครับว่าคุณจงรักภักดีได้รับเงินแปดล้านปอนด์แต่คุณไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับอาร์เซนอลเลยจะมีชื่อในยี่สิบห้าผู้เล่นในฤดูกาลนี้ไหมก็ตามในตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของวิลเลียมซาลิบ้ากันนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยทางออกของอาร์เซนอลคือมันดีลมันล่มไปเนาะ ทีนี้เนี่ยทางออกของอาร์เซนอลคือการปล่อยให้สโมสรอื่นยืมตัวนะครับตอนนี้มีสโมสรเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยติดต่อเข้ามาฉะนั้นการย้ายทีมของวิลเลียมซาลิบ้าจะต้องเกิดก่อน อ่าเกิดก่อนเกิดก่อนที่สิบหกตุลาคมนี้นะครับก็ตามนี้นะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับผมก็ขอสรุปตัวสุดท้ายอย่างนี้ครับ เรื่องราวของลิโอเนลเมสซี่นะครับก็ยืนยันชัดเจนไปแล้วนะครับว่าจะมาเล่นให้กับแมนซิตี้ คนที่จะออกจากแมนซิตี้ก็คือกุลจะไปอยู่กับอินเตอร์มิลานนะครับรับค่าเหนื่อยเจ็ดล้านยูโรต่อปีนะครับถือว่าสูงนะแล้วก็เรื่องราวของอ่าคาเอดูอาโดคาวานินกากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแมนยูจะยื่นละเพราะจะส่งพ็อกบาออกไปละเอาคาวานินก้ามาแทนพ็อกบาดีกว่าอะไรมันอาจจะดีขึ้นนะครับอีกหนึ่งเรื่องสำคัญของแมนยูก็คือตลาดนักเตะในเดือนมกราคมนี้ มีข่าวนะครับว่าซานโชเนี่ยดีลซานโชจะกลับมาอีกครั้งนะครับแต่ผู้จัดการทีมยังคงเป็นโซชาอยู่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะแต่ว่าต้องตามข่าวไปเรื่อยๆเนาะว่าการเปลี่ยนแปลงนะจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกาพฤศจิกายนนี้นะครับแล้วก็เรื่องราวของสโมสรสเปอร์อย่างโจโรดอนเนี่ย ศุกร์นี้ก็จะรู้ละว่าจะจะเซ็นสัญญากันแบบสิบห้าล้านปอนด์หรือเปล่าแล้วปล่อยให้สโมสรสวอนซียืมตัวต่อนะครับถ้าออกมีมีเยอะมากเลยส่วนเรื่องราวของเอ็นโกโลกองเต้กับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่าเชลซีอาจจะไม่ยอมขายแต่เอ็นโกโลกองเต้ต้องการที่จะย้ายนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ